สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเป็นวันที่เราจะได้ส่งมอบเจ้ากระทิงแดงคันนี้ไม่ได้ tie-in โฆษณาอะไรนะครับมันกระทิงแดงจริงนะครับก็เจ้า Huracan คันนี้ก็จะได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับเพราะวันนี้ นี่ตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้7 โมงเช้านะครับเพราะนัดลูกค้าไว้ตอน9 โมงก็เลยมาแบบ ยังไม่สว่างดีเลยนะครับผมก็นานๆทีที่ได้ตื่นเช้ามาก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปส่งมอบผมอยากจะอัดคลิปอย่างนี้มานานแล้วก็คืออยากให้ฟังเสียงรถตอนที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรตอนที่สตาร์ทเช้านะครับหรือว่าสตาร์ทเย็นนั่นเองนะครับเพราะว่า เวลาเจ้า Huracan เนี่ยสตาร์ทเย็นเนี่ยเสียงนี่แบบโอ้โหคำรามเพราะมากๆนะครับแต่ว่าเวลาเขาเครื่อง warm เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเงียบเลยนะเวลาผมรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอแต่บทบาทที่เขาอยู่ในเสียงที่แบบเงียบๆตอนเช้านี้ผมขอโชว์นิดนึงดีกว่าว่าเวลาสตาร์ทเย็นคันนี้เนี่ยจะดุแค่ไหน เป็นไง เสียงอันนี้คือเสียงแบบสตาร์ทเช้าแค่ผมต้องพูดนี่ยังต้องตะโกนเลยคือเสียงดังมากนะครับผมเสียงเพราะมาก เครื่อง V10 อะเนาะมันคงไม่มีอะไรเพราะกว่านี้แล้วแหละ แค่ได้ยินเสียงอย่างนี้ยามเช้าทุกวันผมว่า มีความสุข <laughs> โอเคก็เดี๋ยวรอ รถเขา warm ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งมอบกับทางลูกค้ากันดีกว่า โอเคนะครับนี่เราก็ใกล้ถึงแล้วอีกแป๊บหนึ่งอีกประมาณ5นาทีไม่เกินก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ทันฤกษ์พอดีไม่ถึง9โมงไม่เหมือนรอบที่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราคงวันนี้อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์อะไรลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าเขาขอ private นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศละกันในการส่งมอบอะไรอย่างนี้แล้วก็วันนี้นะครับผมเราไม่ได้เอาแค่รถไปให้กับลูกค้านะครับเรา ไปรับเทรดมาด้วยไปรับรถเขามาด้วยเพราะว่าลูกค้าได้มีการแลกรถกับเราก็คือเอา2คันเนี่ยนะครับผมแล้วก็เพิ่มตังค์แล้วก็มาเทรดกับรถคันนี้เขาก็จะมีตัว SLK คันหนึ่งแล้วก็ C-Class คันหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแล้วกันว่าในการซื้อรถเราอย่างเงี้ยเราต้องดูอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับผมก่อนที่จะเอารถเข้าไปถึงเต็นท์ก่อนที่จะดูแลทำความสะอาดแล้วมาตั้งขายเนี่ยกว่าเราจะได้คันหนึ่งมากว่าเราจะคัดมาเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันละกันครับ โอเคก็ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดการเรื่องรถเทิร์นกันต่อจัดการคือ นี่ให้พี่ๆเขาดูแล้วว่ารถพร้อมไม่พร้อมนะครับแล้วก็ ผ่านมาตรฐานของเต็นท์เราหรือเปล่าคำว่ามาตรฐานของเต็นท์เราแน่นอนนะครับผมต้องดูว่ารถมีชนมาไหมมีคว่ำมาไหมน้ำท่วมไหมไฟไหม้ไหมถ้ามีสี่อย่างนี้ผมไม่รับกลับแน่นอนนะครับนี่พี่เขากำลังแงะแกะดูเลย เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเราสามารถดูซีลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้พี่ดูข้างหน้าแล้วข้างหลังนี่เปิดได้ดูเลย มีไหมนี่ดูไปพร้อมๆกันเลย อ่ะเยี่ยมไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูพวกเรื่องเครื่องยนต์เมื่อกี้ขับมาแล้วรอบนึงแล้วแหละครับเช็คพวกเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ทุกอย่างโอเคหมดแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราเอากลับไปที่เต็นท์นะครับผมแล้วก็เช็คให้มันลึกกว่านี้อีกรอบนึงก่อนที่จะเอามาขายให้กับท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่จะเข้ามาดูนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ได้กลับไป2คันก็ถือซะว่าตอนนี้ใครหา SLK หรือว่า C-Class อยู่แน่นอนมีกลับเข้าไปที่เต็นท์นะครับผมก็ไปรับชมได้ อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยว test เปิดหลังคาด้วย test ให้หมดเลยว่าทุกอย่างพร้อมครบ ใช้งานได้ โอเค เปิดเหม่ง <laughs> แดดเปรี้ยงๆเปิดเหม่งให้เลย โอเคโดยรวมก็เมื่อกี้ไปลองรถไปอะไรมาแล้วก็โอเคอะครับถือว่าผ่านแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวต้องไปเก็บรายละเอียดต่อที่เต็นท์ละกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้ฤกษ์กลับบ้านกันแล้ว มาส่งให้กับพี่เจ้าของรถใหม่เรียบร้อยแล้วก็ happy happy กันทุกคนผมก็ happy แน่แน่โถเป็นไงล่ะคำรามเลยเดี๋ยวพี่เขาไปขับรถเล่นแล้วก็โอเค ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณนะที่นี้ด้วยนะครับที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ที่จริงเป็นลูกค้าเก่านะ เพราะว่าเคยซื้อคันนั้นนะครับ SLK ที่มา turn อ่ะคือรถเก่าของผมเองเนี่ยแหละของทางเต็นท์คุณหญิงที่ขายให้พี่เขาไปเขาก็นึกถึงแล้วก็กลับมาซื้อแลมโบกับเรา แล้วก็มาเอาสองคันนี้มาขายเรานะครับผมก็ยังไง เดี๋ยวเราเจอกลับไปที่เต็นท์กันแล้วกัน เดี๋ยว เจอกัน คลิปหน้า bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ